สวัสดีครับ ผมชื่อนายติณภพ เวชกู เป็นพ่อของเด็กชายไตรภพ เวชกูครับ ไตรภพก็สุขภาพก็ไม่ค่อยดีครับ เป็นโรคลมชัก แล้วก็ทำให้อารมณ์หงุดหงิดบ่อย แล้วก็สมาธิก็ไม่ค่อยดีครับ สาเหตุที่ทำให้ไตรภพอาการเป็นอย่างนี้ก็เกิดจากตอนคลอดนะครับ คลอดช้ามาก แล้วก็คลอดไม่ออก ก็เลยผ่า หมอก็บอกว่าทำให้สมองมันขาดออกซิเจน แล้วก็ทำให้สมองส่วนหนึ่งมันตายไปครับ นี้ไตรภพก็อาการก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีสมาธิดีขึ้น เขาชอบระบายสีแล้วก็วาดภาพมากครับ ก็ขอบคุณทางโรงเรียนแล้วก็ครูๆ ที่ช่วยสนับสนุนไตรภพในการวาดภาพระบายสีอะไรต่างๆ นะครับ ทำให้ไตรภพพัฒนาขึ้น แล้วก็ผมดีใจมากที่ไตรภพก็ไปแข่งขัน แล้วก็ได้รางวัลมาเป็นอันดับที่ 6 ของประเทศนะครับ ผมมีความรู้สึกภูมิใจในตัวลูกมากครับ ให้ครูๆ ก็ส่งเสริมไตรภพแล้วก็สนับสนุนให้เขาต่อไปเรื่อยๆ นะครับ ในการวาดภาพครับ ก็อยากให้ครูๆ ก็ไปช่วยสนับสนุนเด็กคนอื่นที่มีอาการเหมือนไตรภพนะครับ ให้ระบายสีวาดภาพหรืออะไรที่เขาชอบทำจะได้เก่งเหมือนไตรภพครับ